ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊ก ไลน์ เบอร์โทร สบายดีแม่เฒ่า
สวัสดี
นี่ครับ เป็นจังไดมานอนอยู่มุกคืนแรกหลับดีอยู่บ่
รับหักมันใบกวาดตานี่แหละลูก
ฝันดีอยู่บ่
ผ่านเทียไปผ่านเทียไม่แห้ง
บ่มีฝันเลขฝันเบอร์เลยบ่นอน
ไม่ผ่านที่ผ่านมือดอกกัน
บ่กินข้าวแซ่บอยู่บ่
ข้าวน่ะเสียมันอยู่เขาเขา ไม่เสียใจเท่าตานี่ยังไม่เห็นหูเลย
เอ อมันต้องไปลอกตาซะก่อน
นั่นว่าเสียโลตาจะบ่มีเงินนั่นละมีโลบ่มีได้สิลุสิโลฮือ
เออเออ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวหามีไอ้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
อืม
เมตตาสงสารเด้อเดี๋ยวจะ ถามเพิ่นให้เด้อ
อืม
ลอกตาข้างละ สองหมื่นห้าพัน ครับ แต่ว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลนี่มุกดาหารโรงพยาบาลนี่ของรัฐนี่อาจจะตกอยู่ประมาณ สองหมื่น หรือ หมื่นห้าพัน นี่แหละ ครับผม อยากลอกตาอยู่บ่
อยู่จักโลอยากเห็นหงเนาะ
บ่
อยากโลสิอยากโลแล้วลูกเอ้ย
เออเออเออ
เฮ็ดพื้นที่อยากโล
เอออยากเห็นหงถ้าลอกตาเนี่ยเขาว่าตาใสปานเด็กน้อยวัยรุ่นเลยนะเจ้า
อืม อะไรก็พอได้เห็นทางไปได้แค่เด้ลูกเอ้ย
เออเออเดี๋ยวจะลองลองถามให้เด้อ หามีคนอยากซอยเด้อ
อืม
เออ เป็นไดผู้นี่นอนอยู่ไทยครั้งแรกดีบ่ หลับบ่ กินข้าวก็แซ่บบ่
ความคือหลับนี่
อืม ไอ้นี่ผู้นี่เป็นจังได นอนหลับดีอยู่บ่
เอาอย่างนี้เออบ่ข่าวที่นี่
ไปไปกินข้าวบ้านนี่
ไป
ไปกินเดี๋ยวเอา เออ
ไป
งาม ใส่สีอย่างงามเลย ทีมงาน
น้องแวนกินอย่างน้องแวน
แนวไหนถ่ายคลิปกันเดียว
ฮะกินโอวัลตินบ่ ใส่อย่างแน่นอนสูตรน้องแวน
หนาวด้วย
สูตรน้องแหวนใส่อย่างนั้นหันกล้องมาก็ทักทายได้ติล่ะ
ยังอยากเขา
ทีมงานสีเก่าไทย
เออ ใส่ได้หลายโลด
มากกว่า
บ่ หามาส่งเอาเองเด้อไผจากส่ง นี่แต่ปรุงงามๆครับ ใส่ผ้าสิ้นเด้
กินเศร้าครับ
ตอนนี้ก็
ส่งเฟซด้วยครับส่ง
มากิน
ให้เฟซแล้วไง
ข้าวเช้าครับผม น้องแหวนสร้างยังน้องแหวน
สั่ง
กะเพราบ่เอากะเพรามาทางนี้กะเพราสสามคน
นวด
กะเพรา
โอ้โห
กะเพราไข่ดาวเอาแม่น้องแหวน
นวด
น้องแหวนสั่งกะเพราสาม นะเอาซ่อนอยู่บุญเด้อนะซ่อนกับซ่อมอยู่บุญนะ
มีความบ่
ซ่อนกับซ่อม เดี๋ยวพา พาเพิ่นไปเอาซ่อนซ่อมมาเอาพี่ ซ่อนซ่อม เอาไปเพื่อเพิ่นเลยใส่ใส่นี่เอาอย่างละคู่อย่างละคู่ อย่างละคู่ ซ่อนซ่อมหาซ่อนซ่อมหา คู่หาคู่ เออบ่เอาเอาใส่ซ่อนเดียวกันเอาถือไปเอาไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่จานไม่ต้องใส่ เออเอาร่วมกันจานเดียวนะ อืม อืมตอนนี้ก็กำลังกินข้าวครับ น้องแหวนแค่เผาแม่เฒ่าได้ยังแม่เฒ่า ต้มข้าวต้มครับ
ข้าวต้ม กินข้าว
ทองลี่กับกะเพราไข่ดาวครับผม แอนฟิวได้ยังแอนฟิวจีน่า ข้าวไข่เจียวแซ่บปะ ครับผม แซ่บอยู่บ่แม่เฒ่า
อืม
เออพี่เฮฟวี่ก็นั่งผู้เดียวจะไหนนั่งไกลแต่เจ้า
โอ้มันแคบเนาะ
โอ้ผู้เบาชายนอนเดียวได้ครับเพิ่นมื้อนี้ ตอนนี้เราก็เดินทางไป วัดพระใหญ่ภูมโนรมนะครับผม จะไปกราบสักการะพระใหญ่ และก็พญานาควัดภูมโนรมครับ ป้าแม่เฒ่าครับน้องแหวนไป เบิ้งครับผมผมบ่เคยมานี่ครับเดี๋ยวนี้นะครับ
วิ่งวันละเที่ยว
สบายดีแม่เฒ่า
ไหนดี
ตอนนี้สบายดีน้องแหวน
ดีไหนดี
นี่ครับตอนนี้ก็กลับมาฮอดฟัง สวรรณเขตสปปลาวเรียบร้อยแล้วครับผมไปไหนไปเที่ยวไทยไปรักษาตัวดีจ้ะบ่
มีตัวเข้า
หัวเข่าดีบ่
เข้าดีไปคัดตา
นานประสบความสำเร็จบ่ขันแล้วบ่เยอะดิ
ยังผ้าตานะ
ว่ายาก็ดีคักแต่ยาหมอนี่เหรอ
อย่าหมอไปแน่
หัวเข่าดีบ่
ไปแน่
ไปหาหมอเธอเดี๋ยวเศร้าขันหัวเข่าเหรอครับโอ้ใครแน่ล่ะเพิ่นว่า
ใช่แน่ใช่แน่
เออดีใจบ่
ดีใจ
เหลือแต่ตาบ่
เลยใจเลยจะตาข้าตานี่นะ
โอ้เหลือแต่ตาตานี่ต้อง
ลูกจะไปเหีย
ตานี่ก็ต้องเอ
ลูกยาลงมือนะ
ให้
ตา
ผ่าตัดต้องผ่าตัดต้อกระจก
ก็ไปมีเงินนั่นละลูก
ผ่าตัด หาเงินอีกสองหมื่นหาซะก่อน <laughs> เออเดี๋ยวจะมีหามีผู้ใหญ่ใจดีเดี๋ยวจะส่วนเพิ่นมาซอยเด้อ เอาบ่
อ้าว
เจ้าอยากไปพาใช่บ่
อยู่จะผ้าจะเงิน
ถ้าพาละตาใสปานผู้สาวซ้ำน้อยพุ่นเด้
อยู่นั่นแหละว่าตาใช้นะเนี่ย
เออเออครับผม
ใช่ แล้วก็มันมึงอยู่
ตอนนี้ไปหาเขาท้องท้องก็ดีแม่นบ่
เออดี
แต่ว่ายาก็จะ ให้เพิ่นกินตลอดเด้อ ตามหมอสั่ง เหลือแต่ตาครับตอนนี้เพิ่นว่าโอ้ไปหาหมอขึ้นเดี๋ยวหายเลยเข่าดีปานยังแล่นได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เป็นหงคันเห็น
แล่นบ่ได้บ่เห็นหุงเพิ่นว่า
คันเห็นหงอยู่ก็ย้างไปได้
ถ้าเห็นหุงโยนย่างไปเลย
ย้างไปทำไรก็ได้
เออ เออ
มีไปก็ได้อันนี้
นี่ครับเอา เดี๋ยวถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นได้ออกทุนผ่าตัดตาให้เดี๋ยวจะพาไปผ่าอีกรอบนึงเด้อ
ได้
นี่ครับโอ้มาล่ะ เป็นไงสบายดี เป็นจังไดข้ามไทยอ่าถ้าถามสาวสาวๆเพิ่นไปได้ไปข้ามด่านลาวไทยครั้งแรกง่ายบ่
บ่ง่ายเลย
เป็นตาย้านบ่ บ่เป็นตาย้านบ่ อืม น้องเพิ่นก็อายอยู่ กินข้าวก็แซ่บบ่ ไปเที่ยวภูมิพนมเป็นจังไดไปเที่ยวภูมิพนมงามบ่ งามคักบ่อยากไปอีกบ่
ไปมานะ
เออคราวหน้าคราวหน้าซะก่อนให้ไอ้ มีผู้สนับสนุนอีกซะก่อน ซ้ำนี่ก็กระเป๋า แบนละกระเป๋าฉีกแล้ว <laughs> เพิ่นมากันสี่คนพุ่นครับตอนแรกว่าคุยกันมาจะมาสองคนแล้วก็มาเพิ่มเป็นสาม ยังมาเพิ่มเป็นสี่อีก อ่ะ อ่ะสุดท้ายนี่ก็เดินทางปลอดภัยเด้อ จักหน่อยรถเพิ่นจะมารับครับผม รถรถประจำหมู่บ้านเพิ่นก็จะส่งน้องเพิ่นขึ้นรถอยู่หน้าด่าน ทางฝั่งสปป.ลาวนี่แหละครับขึ้นกับอาสพร เอาแม่เฒ่าไอ้อวยพรให้ผู้ใหญ่ใจดีนะเพิ่นซอยเหลือพาไปเที่ยวไปรักษา
อ่าลูกเอ้ยคำให้คุณกันนี้ต่อไป ให้ได้ให้มีแล้ว ฟางให้ฝากให้เบิ่งแม่เด้อสบายดี แม่บ่กิน
ห้องน้ำอยากได้อยู่บ่ห้องน้ำ
ห้องน้ำแม่ก็อยากได้
จน
น้ำมาสร้างก็อยากได้ลูกทุกข์ยาก
ทุกข์ยากอีหลีครับจนเป็น
จนบ่มีหยัง
จนเฒ่าแล้วลูกหลานก็จนเป็นสาวแล้วยังบ่มีห้องน้ำบ่มีบาดาลนำเขาอยู่
จนบ่มีไผ โยสิล่ะฉันบ่มีน้ำสาวลูกเอ้ยบ่มีจักไผสิซื้อไผสิหาเออ
เออ เออ
บ่มีผู้หาเงินหาคำ
เอออยู่สองคน
ทุกข์ยากปากหมอยจุดลูกเอ้ยจุนพูด
เออ เออ
พ่อแม่ก็ไปไม่ได้ลูกหลานก็พ่อแม่ชี้เด้อก็
เออ แม่น เอาสองคนนี่ขอบคุณนะ อวยพรให้เพิ่นนะ
อันนี้ล่ะ
กินแล้วไอ้พ่อนี่ช่วย
ขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรง
เออ แม่น
คุณว่าไปแล้วนี่แม่กูบ่กิน
หลานสาวเพิ่น เอาสาวลี่ สาวลี่ก็ยังอายอยู่ครับออกกล้องนำกันดังโดนนะ
หายหมายนะ
อ่าครับผม
น่า
อ่าสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ส่งน้องเพิ่น
สั่งเราแล้ว
ถึงสปป.ลาวโดยปลอดภัยแม่เฒ่าเพิ่นก็ว่าไอ้ขาดีแล้วเพิ่นว่าบ่ปวดแล้วครับเพิ่นว่าท้องก็ดีแล้วยังแต่ตา เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะมาช่วยเหลือเพิ่นอีกนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family เนี่ยนะครับผม ขอบคุณครับบ๊ายบายนะ สองคนบ๊ายบายนะ ยิ้มซะกัน
เบิกไม้นะคุณจ๋าลูก
นี่ครับ ขึ้นรถแล้วครับนั่งหน้าบ่ได้บ่ให้เพิ่นย้อนขาที่ดีบ่มีบ่ ให้ผู้เฒ่านั่งหน้าเนี่ย เจ้านั่งหน้ารถ มันจังได้ย้อนขามันสบายสบาย ดีครับ รถก็มาหับจนฮอดหน้าด่านเลยครับ เดินทางกลับโดยปลอดภัย พี่ รถ รถลาว พุ่นน่ะ เออแอร์เย็นๆ เพิ่นนอนห้องแอร์เมื่อคืนนี่ เจ้าก็นั่งหน้าบ่ เจ้าก็ อ้าว แม่เฒ่า
เอาเอาเอา นะไป นะ มึงจะไปบ่ ไปให้ยัง
เออ เอออ้าว อ่าแม่เฒ่า บ๊ายบาย
ได้
อ่าครับผม
นี่ลูกหลานเอ้ยขอให้เด้อ
เออ